คค่ะทุกนตอนนี้นะคะสีตาเป็นสีตาเป็นตากล้องให้พวกเราอยู่เจสซี่จะจะติดอะไรติดอันนี้นะคะ it's a ball พีททำอะไรอยู่คะตอนนี้กำลังเอาอะไรมาเอาอะไรนี่เองแม่ไข่ตาบ้างพวาเราจะมาแขวนของขวานสีทองตรงนี้เลยว่ามันซ้ำมันซ้ำไม่ได้ไม่พีทพีทเงี่ยมมากทำอะไรคะเนี่ยกำลังคุย แล้วก็มีม้าลายนะคะทุกคนม้าลายภาษาอังกฤษเรียกว่า zebra คำว่าอังกฤษว่าอะไรคะอังกฤษว่าอะไรคะอันนี้นะคะเสนอคำ zebra zebra อุ้ยน่ารัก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 โชว์โชว์โชว์แต่ช้างฉันก็น่ารักนะทำไมทุกคนไม่ชมมีกากเพชรด้วยนะคะทุกคนเราจะไปแขวนกันอันนี้เรียกว่าอะไรคะโชว์ไปโชว์ก่อน อันนี้น่ารักกว่าค่ะทุกคนชอบทำไมทไมกตันี้นานแล้วนะยังถานที่ขข่ไม่ได้ช้าเ่าลองลองลองยวคจะใส่ช้าให้คืนที่ให้เราเสือยเสสอยทุกคนต้องปักดาวก่อนอิอาลี1 2 มันเป็นแก๊งประสานเสียงอะไรหรือว่าอันนั้นดีอ่ะมันเล็กไปมั้ยเล็กอ่ะคนนี้มันหลุดอ่ะว่าพี่ดีค่ะก็มันติดได้เธอดูถ้าติดพร้อมเลยมั้ยคะ สุขมากๆในวันคริสต์มาสนะคะบ๊ายบาย oh, <Merry S 1> เออหนึง่งสองสาม Merry Christmas and Happy New Year บ๊ายบาย